สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ ข่าวสารความคืบหน้ามาตรการในวันนี้นะครับ ก็สืบเนื่องจากคลิปเมื่อวานนะครับ ผมได้แจ้งความคืบหน้าไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่กำลังจะมาถึงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ แหล่งข่าวจากประชาชาติธุรกิจนะครับ ก็ได้เปิดเผยนะครับ ข้อมูลจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านสันติพร้อมพัฒน์นะครับ ถึงความคืบหน้านะครับ การประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการนะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่ทำหน้าที่กำหนดหลักเกณฑ์นะครับ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ความคืบหน้าเมื่อวานนี้มีสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือว่า จะเปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการ แปลว่าคนที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ถ้าหากว่าท่านได้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐ ท่านก็ไม่ต้องได้รับการออกบัตรใหม่นะครับ ที่เป็นบัตรสวัสดิการแล้ว บัตรประชาชนของท่านจะถูกใส่ข้อมูลให้สามารถนำเอาไป จับจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะครับ ส่วนรายเก่าที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอความชัดเจนอีกทีนึงว่า ท่านจะถูกยกเลิกบัตรสวัสดิการเลย แล้วก็เปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนต่อเนื่อง และท่านจะต้องถูกทบทวนคุณสมบัติด้วยนะครับ ก็จะต้องเป็นรายละเอียดต่อไปนะครับ ฉะนั้นแล้วความชัดเจนนะครับในเรื่องนี้ก็คือว่าต่อไปนี้นะครับจะใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการ หลายท่านก็คงได้รับทราบข่าวมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้ว ในส่วนของเงินเยียวยาเราชนะกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็มีการสามารถให้ใช้เงินเยียวยาผ่านบัตรประชาชนได้ แปลว่าระบบของประเทศไทยนั้นรองรับการนำบัตรประชาชนไปจับจ่ายนะครับ เงินที่ภาครัฐใส่เข้ามาได้อยู่แล้วนะครับ นี่คือก็เป็นการช่วยประหยัดงบประมาณในการผลิตบัตรสวัสดิการด้วยนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือความคืบหน้าก็คือเป็นเรื่องของรายได้ครัวเรือนที่ตัดสินกันที่ปีละ สองแสน บาท พิจารณาร่วมกันกับรายได้ส่วนบุคคลที่เป็นปีละ หนึ่งแสน บาท ประเด็นนี้นะครับเมื่อมีความคืบหน้ามานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ ก็เลยเป็นคำถามตามมามากมายว่า เราจะตัดสินรายได้ครัวเรือนกันอย่างไรดีนะครับ ก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่าตอนนี้ รายละเอียดที่เป็นทางการว่าจะตัดสินกันอย่างไรนั้นยังไม่ได้ออกมานะครับ แต่หลายท่านก็ไปกังวลในเรื่องของชื่อในทะเบียนบ้านนะครับ ซึ่งก็ต้องขอเท้าความย้อนกลับไป ช่วงก่อนหน้านี้ภาครัฐมีการนำเสนอเกี่ยวกับการนำเอาแนวคิดนะครับ รายได้ครัวเรือนหรือรายได้ของครอบครัวมาพิจารณาประกอบนะครับ ในการรับสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ จริงๆนำเสนอมานานแล้วนะครับ ก็มีอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ ที่ทางผู้บริหารนะครับ ในฝั่งของนโยบายนะครับก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับ ก็ จะขอสรุปนะครับให้ทุกท่านเกิดความสบายใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องของชื่อในทะเบียนบ้านเสมอไปเพราะว่าเป็นที่เข้าใจตรงกันอยู่แล้วว่าทะเบียนบ้านนั้นไม่ได้สื่อถึงความเป็น ครอบครัวหรือครัวเรือนที่เป็นการพึ่งพาอาศัยกันในเชิงรายได้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นภาครัฐก็เข้าใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับฉะนั้น อยู่ที่ว่ากลไกในการพิจารณา ความเป็นครอบครัวหรือครัวเรือนนั้นจะดูอย่างไรบ้างแน่นอนครับในส่วนของ ตนเองก็ต้องรับรองข้อมูลตนเองอยู่แล้วนะครับส่วนข้อมูลอื่นๆเช่นอาจจะมีการให้รับรองโดยผู้นำชุมชนอันนั้นก็เคยนำเสนอข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วเช่นเดียวกันคงมีวิธีเข้ามาช่วยดูนะครับความเป็นครัวเรือนไม่ได้ยึดแค่เพียงทะเบียนบ้านแต่ทะเบียนบ้านอาจจะดูประกอบแต่ก็ไม่สามารถตัดสินได้อยู่แล้วเพราะว่าโดยสามัญสำนึกทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับชื่อในทะเบียนบ้านไม่ได้สื่อถึงความ เป็นครอบครัวที่พึ่งพาอาศัยกันในเชิงรายได้ในเชิง การดูแลเลี้ยงดูซึ่งกันและกันอยู่แล้วอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านคลายข้อสงสัยหรือว่าคลายข้อกังวลในประเด็นนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าอีกภายในสองสัปดาห์นี้ก็จะมีความคืบหน้าที่เป็นรายละเอียดชัดเจนมากขึ้นนะครับ เรื่องที่ผมจะฝากในวันนี้นะครับก็ จริงๆแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ผมพูดมาหลายหลายคลิปแล้วนะครับก็คือว่า ถ้าหากว่าท่านต้องการติดตามข่าวสารมาตรการโดยเฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งจะเป็นข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจ มากเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับ จึงมีความเสี่ยงมากที่จะมีข่าวที่ทำให้เข้าใจผิดเพราะว่าแหล่งข่าวนั้นอาจจะไม่ได้มาจากกระทรวงการคลังโดยตรง ฉะนั้นแล้ววิธีการนะครับที่เราจะแก้ปัญหาความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับข่าว บัตรสวัสดิการนั้นนะครับก็ต้อง คือการติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวที่เป็นกระทรวงการคลังโดยตรง Facebook ของกระทรวงการคลังนั้นมีชื่อว่าสถานีข่าวกระทรวงการคลังผมขอแนะนำให้ทุกท่านติดตามข่าวสารจาก Facebook เพจนี้เป็นหลักเท่านั้นส่วนแหล่งข่าวอื่นๆนั้นก็ต้องขอเน้นย้ำว่าไม่สามารถรับรองความถูกต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีความเสี่ยงที่จะเป็นข่าวปลอมให้เข้าใจผิดและหนักไปกว่านั้นอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาอ้างว่าจะให้กดเข้าไปเพื่อลงทะเบียนเพื่อยืนยันเพื่อรักษาสิทธิ์โดยเฉพาะผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วก็คงมีความกังวลว่ากลัวว่าจะเสียสิทธิ์ในรอบนี้ ก็จะเป็นช่องว่างให้มิจฉาชีพนะครับนำเอาประเด็นนี้มาหลอกล่อให้เข้าไปลงทะเบียนเข้าไปให้ข้อมูลซึ่งก็จะเป็นการโจรกรรมข้อมูลนั่นเองก็อยากจะขอให้ทุกท่านนะครับติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวนะครับเพียงจากกระทรวงการคลังเท่านั้นโดยเฉพาะ Facebook Page สถานีข่าวกระทรวงการคลังแหล่งข่าวอื่นๆนั้นไม่สามารถรับรองความถูกต้องได้นะครับและคลิปนี้ก็คง ฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้าหากว่ามีข่าวสารความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ